ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้สิมาเปิดราคาควายหน้าคอกนะครับเนาะของไอ้หนึ่งนะครับ เด้อ บ้านห้วยแค้นครับผม บ้านห้วยแค้นตำบลหยังครับอำเภอหยัง
ตำบลหนองกุงธนสาร
อ๋อตำบลหนองกรุงธนสารนะครับเด้อ อำเภอภูเวียงครับผมจังหวัดขอนแก่นครับผมเดี๋ยวเฮาสิ เข้ามาชมด้วยครับว่าเพิ่นสิเปิดจากตัวครับเมื่อนี้ครับผม เชิญเลยครับ ผม ชื่อว่าแม่ท้องดำบ่ครับ
ครับผม
นี่ครับผม แม่ทองดำครับผม ผสมเก้าเจริญ ได้7 เดือนแล้วครับผมได้7 เดือนแล้วครับผม นี่นะครับผม เบิ่งบันไทยด้วยครับเด้อ แม่ทองดำนะครับซื้อนี่คือชื่อว่าแม่ทองดำนะครับเด้อตัวแรกครับผม ควายนี่สิมันได้ลูกประมาณ
ลูกสองครับผม
ลูกสองมันบ่ลูกสองค้าทองครับผมทับเก้าเจริญไว้ครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้คือตัวแรกแม่ทองดำทับเก้าเจริญมีใบมีหลอดพร้อมนะครับเด้อนี่ใบ เก้าเจริญครับมีหลอดพร้อมครับผม นี่นะครับ เบอร์นะครับด้วย FC ด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมทับเก้าเจริญ ตัวนี้สิเปิดราคาอยู่ที่ 105,000 บาทครับผม ควายสูง134บวกด้วยครับเด้อไปหา135ครับผมลูกตัวที่สองขาทอง เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็คือ 063 037 6765ครับผม อีกเบอร์หนึ่งนะครับเด้อ 080 304 4220ครับผมสองเบอร์เนี่ยครับผู้ใดสนใจกิ้งกังสอบถามแม่หนึ่งผู้เวียงได้เลยครับเด้อ นี่นะครับแม่ทองดำทับเก้าเจริญได้7 เดือนครับ ราคาเปิดก็105,000เด้อครับเด้อต่อรองได้ปะครับ
ได้ครับผม
ต่อรองได้เด้อครับเด้อโอเคครับผม มีอีกปะครับ
นี่ครับผมนี่
ครับโอเคครับเบื้องตัวต่อไปเด้อครับเด้อมันจะคำก่อน นี่ครับผู้ใดอยากกินน่องนะครับท้องเก้าเจริญรับประกันครับผม ของแท้ครับผมของแท้ ครับผม รับประกันของแท้เด้อครับเด้อ ก่อนเขาจะซื้อเขาต้องเช็คเบิ่งดีๆครับผม ครับ FC ครับผมครับพูดนี่ครับ ว่าเป็นใบแท้บ่หมออะไรผสมครับผมมีใบมีหลอดพร้อม บางคนก็แอบอ้างเด้อครับเด้อ เอาดีๆนะครับเด้อ FC ทุกคนอยากได้ของดีเขาต้องเช็คพร้อมครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ นี่ครับผมตัวที่สองเป็นควายแม่นางเด้อครับเด้อ ควายแม่นางครับผมสูง ยาวเขาดีครับผม ทับเบิ่มพันล้านนะครับเด้อนี่ทับเบิ่มพันล้านครับผม นี่ครับผมเบิ่มพันล้าน บ่ทันได้ผ่านรอบเป็นบ่ครับเนี่ย
ยังครับผมทับวันที่6เลยครับ
ทับวันที่6เด้อครับมื้อนี้ วันที่24เด้
ครับผม
24ไรเด้อครับ FC ตัวนี้คือซื้อแม่ว่าแม่ดวงใจนะครับ
ครับผมแม่ดวงใจ
แม่ดวงใจความสูงก็136ครับผม136เด้อครับเด้อเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหน้าตาครับผม136อายุ2ปี ผสมเบิ่มพันล้านรอผ่านรอบวันที่26ครับผม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
24ครับ
24รออีก2มื้อนะครับเนาะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 97,000 ครับผม นี่นะครับเด้อ 97,000 เบิ้งบันไทยครับผม ควายแม่นางครับเบิ้งบันไทยดูควายตัวนี้ครับ สูงดีครับเบิ้งบันไทยเด้อครับนี่ สวยควายอายุ2ปีครับผมผสมเบิ่มพันล้าน สูง136ครับผม ราคา 97,000 บาทต่อรองได้ครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็อีกนะครับเด้อ 063 037 6765ครับผม นี่แหละครับเบิ้งเล็บแข้งเล็บขาเนาะครับเนาะผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับผมเพิกปลาข้าวไงเด้อครับเด้อควายตัวนี้ สูงสียาวไปหนาอยู่ครับ สนใจจังใดก็สอบถามกิ้งกลางมาได้เด้อครับเด้อโอเคครับผม ไปเบิ่งชมตัวต่อไปเด้อครับเด้อที่มืดก่อน นี่นะครับเด้อตัวนี้ครับผม ตัวนี้น้อยก็มูครับผมตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผมแข้งขาครับผม ควายตัวนี้อายุ10 เดือนมาครับ
ครับอายุ10 เดือน
อายุ10 เดือนนะครับชื่อว่า น้องปีใหม่ครับผมเกิดบางปีใหม่เด้อครับเด้อ ฮอดปีใหม่นี่ก็สิ1 ปีครับผมเนี่ยครับผม ตัวนี้ราคาเบาๆครับผมเบาๆ เป็นควายน้อยนะครับเป็นควายน้อยนะครับความสูง120ครับผม ประมาณ120กินยาแล้วจะว่าท้องสวดครับผม
หาเก่ง
นี่แหละครับผมผู้ใดสนใจนะครับ กิ่งกลางสอบถามเลยครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำราคาเปิดอยู่ที่55,000ครับผม55,000นะครับเด้อผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม ควายตัวนี้เป็นสายใดก่อ ลูกหลานไปทางใด
ลานบึ้ม
ลูกหลานเบิ่มนะครับ สายเบิ่มเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ครับผมราคา55,000 บาท เออจับย่างด้วยล่ะจับอยู่มันเออ นี่นะครับเด้อ สวยครับผมผู้ใดทุนหน่อยๆนะครับเนาะกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม ตัวนี้55,000นะครับเนาะ ไปชมตัวต่อไปแล้วครับ นี่นะครับตัวนี้คือตัวสุดท้ายครับผม น้องพิกุล อายุ15 เดือนนะครับเด้อน้องพิกุลอายุ15 เดือน
ขายควายน้อยด้วย
นี่ครับผม ความสูง128เนาะครับเนาะ128ครับผม ครับเขาขึ้นดีๆเนี่ย นี่เลยครับผมตาแต้มแก้มจ้ำเลยครับเด้อ
ลูกแปดนะครับ
อ่องแตกครับผม สูง128หวยกินเก่งบ่ครับเนี่ย
จริงๆครับจริง
นี่ครับกินจนว่าท้องสวดนะครับเด้อขวนตกสวงไส้ครับตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 65,000นะครับเนาะ 65,000 บาทครับผมต่อรองได้บ่ครับนี่
ได้ครับผมได้
ราคา 65,000 บาทต่อรองได้เด้อครับเด้อ นี่นะครับผม สนใจจังใดก็กิ้งกลางสอบถามมาได้ครับเบอร์โทรที่เอาให้ไว้นะครับตัวนี้คือขวนตกสวงไส้ครับผม นี่ครับผมควรดีนะครับเด้อ ราคาเบาๆครับราคาเบาๆครับผม โอเคครับผมอันนี้เป็นลูกแอครับผมเนี่ย ตัวนี้เป็นลูกตัวใดเนี่ย
ลูกพี่กุไทยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยเป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้ลูกแอครับผมพอถ้าได้เปิดราคาได้ครับเด้อ ตัวนี้เป็นลูกสุดยอดมังกรฟ้าของสสสุวิทย์นะครับเนาะ ใช่ไหม อันนี้ออกได้กี่วันแล้วเนี่ย ได้8 วันนะครับเนาะลูกบิ๊กลูก สุดยอดมังกรฟ้า แม่เป็นลูกดาวซีพีครับผมตัวนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับนี่ อันนี้1 เดือนได้1 เดือนแล้วครับนี่ ครับเป็นตัวแม่กันนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ท้ายชมนะครับเนี่ยควายน้อย2 ตัวนี่ครับผม สวยๆครับผม กระสั้นกะเท่านี้เนาะครับเนาะกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้ติดตามครับผมสวัสดีครับ